ระยะหลังมานี้ครูเก๋มีโอกาสได้อ่านหนังสือจิตวิทยาหลายเล่ม และก็มีบางเรื่องที่ฟังดูแล้วน่าสนใจและจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่นักจิตวิทยาเขาได้เล่าเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีโอกาสได้ไปร่วมงานเลี้ยงวันรวมญาติของครอบครัวค่ะ และผู้หญิงคนนี้อาชีพของเธอก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพมาหลายปี และเมื่อมาถึงงานเลี้ยง เธอก็มองไปที่พ่อสามี แล้วรู้สึกเป็นห่วงพ่ออย่างจริงจังเลยค่ะ เธอก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาพ่อสามี แล้วก็บอกให้พ่อสามีเธอนั้นไปที่โรงพยาบาล แต่พ่อสามีของเธอก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมถึงต้องมาบอกให้พ่อไปโรงพยาบาล และผู้หญิงคนนั้นก็พยายามอธิบายว่าคุณพ่อต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะ มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับคุณพ่อค่ะ แต่พ่อของสามีก็ยังหัวเราะปนขำ แต่ในที่สุดค่ะ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาผู้ชายคนนี้ก็ต้องถูกนำตัวเข้าห้องผ่าตัด เพราะว่าเขาตรวจพบว่ามีการอุดตันของหลอดเลือดใหญ่ และมีภาวะความเสี่ยงสูงที่จะหัวใจวายเฉียบพลันนั่นเอง และนี่หากไม่ใช่เพราะสัญชาตญาณของลูกสะใภ้แล้วล่ะก็ เขาก็คงจะตายไปแล้ว เจ้าหน้าที่หน่วยแพทย์กู้ชีพคนนี้มองเห็นอะไร เธอคาดการภาวะหัวใจวายเฉียบพลันที่เกิดขึ้นได้ยังไง เมื่อเส้นเลือดใหญ่มีการอุดตัน ร่างกายจะส่งเลือดไปยังอวัยวะหลักๆที่สำคัญก่อน และไม่ส่งเลือดไปยังอวัยวะที่อยู่รอบนอก ไปใกล้ๆผิวหนัง ผลที่เกิดขึ้นคือร่างกายเปลี่ยนรูปแบบการส่งเลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังบริเวณใบหน้า หลังจากการทำงานมาหลายปีกับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว เธอไม่รู้หรอกว่าเธอได้พัฒนาความสามารถในการรับรู้ภาวะนี้ด้วยสายตา เธออธิบายไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเธอสังเกตเห็นอะไรบนสีหน้าของพ่อสามี แต่เธอรู้ว่าต้องมีบางอย่างที่ผิดปกติ เห็นไหมคะว่าสมองของมนุษย์คือเครื่องมือทำนายชนิดหนึ่ง มันจะรับข้อมูลจากสิ่งรอบตัว ทำการวิเคราะห์ข้อมูลที่ผ่านเข้ามา เมื่อใดก็ตามที่คุณผ่านประสบการณ์นี้ซ้ำๆ เช่นเดียวกับที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เห็นใบหน้าของผู้ป่วยโรคหัวใจแล้วแล้วก็ นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยกระตุ้น จากนั้นก็จะมีการแยกแยะรายละเอียด เลือกดูว่าสิ่งใดคือปัจจัยที่สำคัญและเกี่ยวข้อง และมีการจัดระเบียบข้อมูลเอาไว้แล้วก็เป็นประโยชน์ได้ใช้ในอนาคต ด้วยการฝึกฝนอย่างเพียงพอนี้ คุณสามารถที่จะเลือกปัจจัยกระตุ้นซึ่งทำนายผลลัพธ์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นเลยด้วยซ้ำ สมองของคุณจะเข้ารหัสไปดึงเอาบทเรียนต่างๆ ที่ได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ออกมาใช้โดยอัตโนมัติ เราอธิบายไม่ได้เสมอไปหรอกค่ะ ว่าเรากำลังรู้อะไรไปบ้างแล้ว แต่การเรียนรู้จะเกิดขึ้นตลอดเวลา และความสามารถของคุณก็จะสังเกตเห็นเป็นปัจจัยกระตุ้น ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นๆ มันคือพื้นฐานนิสัยที่คุณมี เรามักจะประเมินความสามารถของสมองและร่างกายในการทำสิ่งต่างๆแบบไม่ต้องคิดนั้นต่ำเกินไป คุณไม่จำเป็นจะต้องบอกให้ผมมันงอกออกมา คุณไม่ต้องบอกให้หัวใจเต้น ไม่ต้องบอกให้ปอดฟอกอากาศ หรือไม่ต้องบอกให้กระเพาะย่อยอาหาร แต่ร่างกายของคุณทำงานทั้งหมดนี้โดยอัตโนมัติ ร่างกายคุณทำอะไรได้มากกว่าที่คุณรู้ซะอีก ลองนึกดูนะคะ เวลาที่คุณหิว บางครั้งคุณไม่จำเป็นจะต้องมองไปที่โต๊ะอาหารแล้วมีอาหารวางอยู่เต็มโต๊ะแล้วคุณค่อยหิว คุณไม่จำเป็นต้องเห็นว่าจะต้องมีของกิน หรือคุณไม่จำเป็นต้องกระตุ้นจากอะไรทั้งสิ้น แต่ความอยากอาหารและความหิว มันถูกควบคุมโดยจิตไม่รู้สำนึก ร่างกายของคุณมีวงจรสะท้อนกลับที่หลากหลาย ซึ่งค่อยๆเตือนคุณเมื่อถึงเวลาที่คุณจะต้องกินอีกครั้ง และคอยคิดตามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวคุณ และเกิดขึ้นภายในร่างกายของคุณ ความอยากอาจจะเพิ่มมากขึ้นด้วยฮอร์โมนและสารเคมีต่างๆ ที่มันหมุนเวียนอยู่ในร่างกาย แล้วทันใดนั้นคุณก็จะรู้สึกหิวขึ้นมา แม้ว่าคุณจะไม่แน่ใจก็ตามว่าเพราะอะไร นี่คือหนึ่งในข้อมูลเชิงลึกอันน่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับนิสัยของคนเราค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องคอยมองหาปัจจัยกระตุ้นเพื่อแสดงนิสัยนั้นๆ แต่คุณจะต้องสังเกตเห็นโอกาสหรืออะไรบางอย่าง และคุณต้องให้สิ่งนั้นเกิดการลงมือทำโดยอัตโนมัติ ซึ่งนั่นมันทำให้นิสัยนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก แต่นั่นก็ทำให้นิสัยเป็นอันตรายได้เช่นกันค่ะ เมื่อนิสัยเกิดขึ้นและกลายเป็นกระบวนการที่เป็นกลไกอัตโนมัติ ซึ่งอยู่ภายใต้จิตไม่รู้สำนึก คุณก็จะทำพฤติกรรมรูปแบบเดิมๆซ้ำๆ ก่อนจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น เว้นแต่ว่ามีใครมาชี้ให้คุณเห็นชัดๆ เช่น คุณไม่เคยสังเกตเลยว่าตัวเองเอามือปิดปากทุกครั้งเวลาหัวเราะ คุณมักจะกล่าวขอโทษก่อน เวลาที่คุณจะถามอะไรใคร หรือเวลาที่จะขัดจังหวะ หรือคุณก็ชอบพูดเอออตอบรับเวลาที่ผู้อื่นเขาพูดจบ ยิ่งคุณทำแบบนี้ซ้ำๆมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งไม่สงสัยว่าตัวเองกำลังทำอะไร และทำไปทำไม เอาง่ายๆ คุณไม่รู้ตัวหรอกค่ะ ว่าคุณแสดงพฤติกรรมแบบนั้น จนกว่าจะมีคนอื่นมาบอกคุณ เพราะมันเป็นเรื่องที่คุณทำอยู่ปกติประจำจนคุณไม่รู้ตัวแล้วนั่นเอง นักจิตวิทยายังได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ด้วยนะคะว่ามีพนักงานคนหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในการที่จะต้องตัดบัตรคูปองของขวัญ เวลาที่ลูกค้าใช้คะแนนในนั้นในบัตรน่ะหมดแล้ว เขาก็จะต้องตัดบัตรนั้นทิ้งเป็นสองท่อนสองท่อน แต่บังเอิญว่าวันหนึ่งลูกค้ามีโอกาสได้สลับกับเพื่อน ซึ่งจะต้องไปทำหน้าที่ในการรับการจ่ายจ่ายเงินนะคะ เวลาลูกค้ามาซื้อสินค้าเขาก็จะจ่ายเงิน บางคนก็จะจ่ายเป็น บัตรเครดิต แต่ทันทีที่พนักงานคนนี้รับบัตรเครดิตมาจากลูกค้า เขาก็เผลอใช้กรรไกรตัดบัตรของลูกค้าออกเป็นสองท่อนเลยค่ะ โดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ากำลังทำอะไรอยู่ นั่นเป็นเพราะว่าสมองของเขาสั่งการโดยไม่รู้ตัว เพราะหน้าที่เดิมของเขาคือเขาจะต้องตัดบัตรคูปองที่มันหมดอายุแล้ว ให้ขาดเป็นสองท่อน ใครจะรู้ว่าอยู่ดีๆเขาจะตัดบัตรเครดิตของลูกค้าออกแบบนั้น ซึ่งทั้งตัวเขาเองและลูกค้าต่างก็ยืนตะลึงกันอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีพฤติกรรมอะไรที่คุณทำซ้ำๆจนมันกลายเป็นนิสัยเป็นความเคยชิน แล้วอยู่ดีๆ คุณก็ทำนิสัยนั้นออกมาโดยที่ตัวคุณเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ หากจะมองให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีก็ดี หากจะมองเป็นเรื่องที่แย่ก็แย่ เป็นเรื่องที่ดีคือยังไง ก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากได้นิสัยดีๆที่เป็นนิสัยใหม่ คุณสามารถที่จะทำพฤติกรรมใดพฤติกรรมหนึ่งซ้ำๆ แล้วมันจะเกิดเป็นนิสัยที่ดีนิสัยใหม่ เพราะว่าขนาดพฤติกรรมบางอย่างที่คุณทำซ้ำๆ จิตไร้สำนึกของคุณมันยังจดจำ และก็แสดงพฤติกรรมนั้นออกมาโดยอัตโนมัติ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะฝึกฝนพฤติกรรมที่คุณอยากให้เกิดหรืออยากให้เป็น ให้ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆ มันจะเกิดขึ้นและในที่สุดมันจะกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติค่ะ ก่อนที่เราจะสร้างนิสัยใหม่ให้ได้ผลนั้น เราเลยจำเป็นจะต้องกำจัดกับนิสัยเก่าหรือว่านิสัยปัจจุบันให้ได้ซะก่อน ซึ่งท้าทายมาก เพราะเมื่อนิสัยหนึ่งได้ฝังลึกลงไปในตัวคุณแล้ว มันแทบจะกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยจิตไม่รู้สำนึก และก็เป็นไปอย่างอัตโนมัติ และถ้านิสัยนั้นยังคงเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วแล้วก็ เราก็ไม่อาจที่จะคาดหวังได้ว่า เราจะปรับเปลี่ยนนิสัยนั้นได้ไหม ก็อย่างที่นักจิตวิทยาได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าคุณกำหนดทิศทางของจิตไร้สำนึกไม่ได้ มันจะชี้นำชีวิตของคุณ แล้วคุณก็จะเรียกมันว่าโชคชะตา มีทริคทางจิตวิทยาเล็กๆมาฝากด้วยนะคะว่าในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิสัย สมมุติว่าคุณมีนิสัยบางอย่างที่คุณทำแล้ว คุณรู้ว่านิสัยนี้ไม่ดีแน่ๆ ให้คุณคอยเฝ้าสังเกตการดูพฤติกรรมของตัวคุณเองค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำนิสัยนี้แน่นอน วิธีการทางจิตวิทยานะคะ เขาบอกว่าให้คุณมีการส่งเสียงพูดกับตัวเองไปเลยค่ะ เป็นการเตือนตัวเองออกมาดังๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณรู้ว่าคุณกินขนมหวานแล้วคุณจะอ้วน ทุกครั้งที่คุณเห็นขนมหวานแล้วคุณกำลังจะเดินไปหยิบมากิน ให้คุณพูดเลยว่า นี่มันเป็นขนมหวาน นี่มันมีน้ำตาล ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพ ถ้าฉันกินแล้วมันจะทำให้ฉันอ้วน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันอ้วน ฉันจะไม่สวย ฉันจะดูไม่ดี หุ่นฉันก็จะเพล แต่ว่าถ้าคุณอดใจไม่ได้แล้วคุณจะกินคุณก็กินได้เลยค่ะ แต่ว่าคุณจะต้องมีการเตือนตัวเองและพูดแบบนี้ทุกครั้ง เรื่องอื่นก็เหมือนกัน เช่นผู้ชายบางคนอาจจะชอบดูดบุหรี่ ทุกครั้งก่อนที่คุณจะหยิบบุหรี่มาดูด ก็ให้คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันกำลังจะดูดบุหรี่ และบุหรี่ยิ่งฉันดูดมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ คนรอบข้างของฉันก็จะเสียสุขภาพไปด้วย มันไม่ดีเลย ยิ่งฉันดูดไปนานๆ สักวันหนึ่งอาจจะทำให้อายุสั้นลงก็เป็นได้ แล้วถึงคุณจะอดใจไม่ไหวในตอนนั้นคุณก็อาจจะดูดบุหรี่ของคุณต่อไป แต่เชื่อเถอะค่ะ การที่คุณพยายามส่งเสียงแบบนี้และเตือนตัวเองในทุกๆครั้ง ในหลักจิตวิทยาบอกว่ามันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับการกระตุ้นเตือน และจิตไร้สำนึกของคุณมันจะค่อยๆทำงานค่ะ แล้วต่อไปต่อไปเวลาคุณเห็นขนมหวาน คุณจะรู้สึกว่า มันไม่ดีแน่ๆ มันจะทำให้คุณอ้วน คุณก็จะไม่อยากทานขนมหวานนั้น หรือแม้แต่บุหรี่ ถ้าคุณเห็นมันและคุณกำลังจะดูด คุณก็จะรู้สึกว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าพฤติกรรมแบบนี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีทันใด ไม่ใช่ว่าคุณพูดครั้งเดียวแล้วมันจะเกิดขึ้นเลยนะคะ คุณจะต้องค่อยๆทำแบบนี้ซ้ำๆ เขาบอกว่าการที่คุณจะเปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนพฤติกรรม มันต้องให้คุณทำแบบตอกย้ำมั่นใจจริงๆ คุณถึงจะสามารถปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะการเลิกนิสัยไม่ดี แม้แต่การที่คุณจะทำนิสัยดีๆ เช่นเดียวกัน คุณต้องพูดให้คุณมั่นใจตอกย้ำซ้ำๆ พูดให้จิตใต้สำนึกของคุณได้ยินได้ฟัง แล้วมันจะค่อยๆดึงดูดสถานการณ์ดีๆ หรือเรื่องราวดีๆเข้ามา คุณต้องพูดดังๆ ย้ำๆ ซ้ำๆ บอกตัวเองให้มีสติรู้ตัว แต่ก็ได้ไม่ได้หมายความว่า ถ้าคุณอยู่ต่อหน้าผู้คนแล้วคุณพูดแบบนั้นออกมา แล้วมันอาจจะทำให้คนอื่นมองคุณแปลกๆ มันก็อาจจะเป็นการที่คุณพูดหรือบอกกับตัวเอง โดยที่คุณเองรู้ว่าคุณกำลังฝึกที่จะเปลี่ยนนิสัยอยู่ ซึ่งเชื่อว่าคุณน่าจะมีวิธีการในการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้ากับตัวคุณเองได้ค่ะ กระบวนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม มันต้องเริ่มต้นอย่างมีสติ ต้องรู้ตัวอยู่เสมอ มันเป็นกลยุทธ์ที่มีกระบวนการชี้แล้วก็เป็นการส่งเสียงกับระบบประเมินนิสัยของคุณ เน้นให้คุณเห็นความสำคัญกับการที่คุณมีสติ คุณรู้ตัวในพฤติกรรมที่คุณกำลังทำอยู่ รวมถึงคุณรู้ว่าปัจจัยกระตุ้นอะไรที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมนั้นๆ เพื่อที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ตอบสนองให้มันเกิดประโยชน์ต่อคุณมากที่สุด ขอบคุณทุกๆคนที่ชื่นชอบและก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่อ่านเจอแล้วเป็นประโยชน์แล้วน่าสนใจครูเก๋จะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ